สวัสดีครับ FC IZE USED CAR ผม วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอพี่ๆ น้องๆ ชาว FC IZE USED CAR 1คันนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้รถยนต์ใช้งานในเทศกาลปีใหม่นี้ เอาไปใช้งานได้ตลอดนะครับ ส่งคนเฒ่าคนแก่หาหมอขับขี่เที่ยวปีใหม่นะครับ พาลูกพาหลานไปทำบุญนะครับ ขับกลับบ้านปีใหม่หรือซื้อเป็นของขวัญให้ลูกให้หลานในปีใหม่แบบนี้นะครับ รถยนต์ราคาถูกนะครับ ปีใหม่ๆนะครับ ราคาแค่แสนต้นๆเท่านั้น ดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับ คันนี้คือ Toyota Soluna Vios 1.5 ตัว S ปี 2006 เป็นตัว S Ivory ด้วยนะครับ S Ivory ต่างจาก S ธรรมดาคือภายในตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานไมล์ดิจิตอลภายในเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับแอร์แบ็กที่พวงมาลัยดิสเบรก4ล้อนะครับผม ABS ครบๆนะครับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ ยางดอกหนายังใช้งานได้ยาวนะครับ สีสันเราขัดเคลือบให้แล้ว 1 ครั้งนะครับ พร้อมสปาภายในสปาห้องเครื่องให้ตรวจเช็คระบบต่างๆ สามารถเอาไปขับขี่ใช้งานกันได้เลยนะครับผม ถือว่ารถสวยงามนะครับ เป็นปี 2006 ตัว Minor Change แล้วเป็นโฉมสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นเห็บหมานะครับ สีสันโดยรวมยังสวยงามมีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผม นี่นะฮะถือว่าสวยงามนะครับ เล่มเอกสารมีพร้อมโอนนะครับผม ภาษีไม่ขาดนะครับ กุญแจมีรีโมทมาให้2ดอกด้วยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับผมนี่นะฮะ ไฟหน้าเป็นไฟหยักเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนภายในกันบ้างนะครับผม ภายในนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ แอร์แบ็กที่พวงมาลัยวิทยุเดิมจากโรงงานเบาะหนังยังอยู่ในสภาพที่ดี มีเพียงเบาะของคนขับที่มีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเท่านั้น เพราะว่าเป็นรถมือเดียวใช้งานคนเดียว เบาะก็จะมีสภาพการใช้งานที่หนักกว่าเบาะตัวอื่นนะครับร้านเบาะปิดนะครับ ช่วงนี้เราก็เลยไม่ได้เก็บเบาะให้นะครับผมจะเอาไปเก็บเองไม่กี่บาทเท่านั้นนะครับ ไม่เก็บก็ไม่ซีเรียสนะครับ ใช้งานได้ดี ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบาย เบาะยังอยู่ในสภาพที่ดี เราการทำการฟอกให้หมดแล้วนะครับ สะอาดสะอ้านแน่นอนนะครับ อบโอโซนให้ด้วย เอาไปเรียกได้ว่าใช้งานกันได้เลย ปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆ แน่นอนนะครับผม กันแดดกันฝนขับขี่เที่ยวปีใหม่นะครับผมขับกลับบ้านปีใหม่นะครับ จุใจกันได้หลายคนแน่นอนนะครับผมด้านท้ายก็กว้างขวางใส่สัมภาระได้เยอะนะครับ ขนของได้เยอะนะครับ ดีกว่านั่งรถสาธารณะแน่นอนนะครับผมสามารถแวะเที่ยวระหว่างทางได้สบายๆนะครับยางอะไหล่มีมาให้ครบเครื่องมือต่างๆ มีมาครบหลุมอะไหล่สวยงามไม่มีการเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผมเจ้าของเก่าเป็นข้าราชการระดับสูงอยู่กระทรวงสาธารณสุขนนทบุรีนี่เองนะครับผม นี่นะฮะแกไม่ได้ใช้แล้วนะครับเปลี่ยนเป็นรถป้ายแดงก็เลยแบ่งปันมาให้พวกเราได้ใช้งานกันเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีมีเพียงแค่เศษฝุ่นเศษไคลตามการใช้งานทั่วไปบ้างเท่านั้นนะครับฝาเฝอเดิมจากโรงงานนะครับคานเดิมจากโรงงานน็อตฝาหน้าไม่เคยขยับเลยนะครับไม่ไอไม่ควันนะครับผมถือว่าโอเคแล้วครับในระดับหนึ่งเลยนะฮะ กระจกหน้าไม่มีร้าวนะครับไม่มีแตกนะครับสวยงามนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายดี แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม สะอาดสะอ้านดีนะครับ ตกแต่งลายไม้ เพิ่มความหรูหราฮะนะฮะนี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับ ราคาแค่แสนต้นๆ Vios เป็นรถที่อึดถึกทนและคนนิยมใช้นะครับ เนื่องจากว่าไม่จุกจิกแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ 16-17 กิโลลิตรนะครับผม ขับขี่สบายๆเลยนะครับ ไมล์ดิจิตอลแบบนี้นะฮะ สวยงามนะครับผม ใครที่อยากได้นะครับ ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับ ช่วงปีใหม่เราไม่หยุดนะครับ อยากได้รับรถวันไหนเรามีบริการส่ง ให้ถึงหน้าบ้านนะครับผม หรือใครอยากมาดูที่ร้านมาทดลองขับมาได้เลยนะครับผมนี่นะฮะจัดให้ แล้วก็ในเทศกาลปีใหม่นี้ เราฝากร้าน IZE USED CAR ไว้ด้วย แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆ FC ชาว IZE USED CAR ที่ใช้บริการกันต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลาย ๆ ปีแล้วนะครับผมนี่นะฮะก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ขับขี่รถเที่ยวปีใหม่อย่างปลอดภัยนะครับผมมีความสุขเฉลิมฉลองกับญาติพี่น้องนะครับผม ร่ำรวยเงินทองนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ เดินทางกลับบ้านกลับมาทำงานอย่างปลอดภัยนะครับเฮงเฮงรวยรวยๆขอให้ถูกรางวัลใหญ่นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีรถนะครับ ก็ฝากร้านเล็กๆ ของเราไว้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราชาว IZE USED CAR นะครับผมได้นำรถดีๆ มานำเสนอพี่ๆนะครับ ได้ใช้บริการกันต่อไปนะครับผม นี่นะฮะ ยังไงก็ขอบคุณนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Vios คันนี้นะครับ 1.5 ตัว S Ivory นะครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ ประวัติชัดประวัติดีแบบนี้นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ปี 2006 ได้รถใหม่ๆ ไปราคาเบาๆ แสนต้นๆ เท่านั้นนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ขอบคุณครับ